ันที่้าาแเตั้กงนแม่สไจน้ดอันนี้อันนี้มาเขาตอนใดก่อนแม่แม่มาแม่แม่มากเขาตอนใดก่อนนี่นาาเอกน้อยเนี่มากตอนใด,ก,นนนดก่อนอ,นอ,นนนอ,อพระเอก,กก่อนนลูก <S <S 2> <S 2> สาวหลายคนเลชุนเอ <S <S ยนยอยังกอดหลายมันน้อยยุคแสดงว่าแม่ยินไปกับบดเป็นบ่ วเนาะนั่งเอกน้อยนี่เรายุกีมิตรคนถามหาเมื่อนี่เด็อดลูกขายลูกขเองน้อยสชรึเใครว่าเมื่อกี้อดเอนออดีเป่าอนออดีเนาะใคว่าเอกเนาะนนมาแล้วนอนบนอจะให้รอนนะได้ไปขวาน่ได้เปนลูกสาวขวาขวานชิวานี่แบบมันน้อยก็มันใหญ่ หฮก็ีก่อนจะกอดบัติก็ีก่อนจะดอกก็ีเขาก็บอกอด่ไ้อืกอดกับกอดในเรื่องะซือดอกสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเวี่หลาาพึ่งมาฮอดตัลแม่ค่ะมนีคนมาถามหาไร่ไหลมาไปเดินทางวันสี่โมงเล้งมาขึ้นไปงานใส่ก่อมาขึ้นไปรับเชิญของข้ามพนรวมมค้นไหลบ่ก้นเก ยเนี่ยค่ะโอ้ยนี่ก็ไรอย่่